มาเรียกแมวข้างบ้านกันค่ะ เดี๋ยวคอยดูนะ บราวนี่ จิงเกอร์ หนมจีน บราวนี่ หมูตูน กาฟิล ข้าวตู มาเร็ว โทบี้มาแล้ว ทินนี่มาแล้ว ชาบู มาร์เกอร์มาแล้ว มาเร็ว ข้าวตูมาเร็ว จิงเกอร์ครับ ชาบู ชาบูมาเร็ว หนมจีน ชาบูมาแล้วครับ ชาบูมาแล้ว ชาบูครับมาเร็ว บราวนี่ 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 กาฟิล กาฟิล มาเร็ว เร็ว ขึ้นมาเร็ว กาฟิล บราวนี่ บราวนี่ขา บราวนี่ เรียกไม่มา บราวนี่มาแล้ว เก่งมาก พี่นี่บราวนี่ บราวนี่มาแล้วค่ะ พี่ชาบูตามมา เร็ว จินนี่ จินนี่ มาเร็ว หนมจีนมา หมูตูน หมูตูน หมูตูนขา หมูตูน มาเร็ว หมูตูน หมูตูน ใจเย็นๆ หมูตูนไม่มา ค่อยเรียกวันหลัง